เสียงที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังของน้องไมค์เด็กสาวในวัย 24 ปีที่สามารถก้าวสู่การเป็นนักร้อง แต่หลายคนแทบไม่รู้ว่าน้องไมค์ป่วยด้วยโรคปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่กำเนิด จนได้รับการผ่าตัดและรักษาจากศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จนเปลี่ยนชีวิตและกลายเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวและทีมแพทย์ทุกคนค่ะ
น้องๆนะคะได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเนาะ ทางแบบว่าทางครอบครัวก็ขอให้ช่วยแบบว่าผลักดันให้น้องๆได้รับการรักษาจนน้องๆโตหรือว่าได้ รับการรักษาแบบสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูเชื่อว่า น้องๆจนเด็กเนาะ ก็จะสามารถโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจแล้วก็มีความแข็งแรงทางใจได้ค่ะ
สิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับแล้วก็มีความประทับใจว่ายังไงก็ตามผมอยากจะสื่อสารไปทางรัฐบาลทางประเทศไทยนะครับทางประชาชนทางพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเด็กปากแหว่งเพดานโหว่หลังจากรักษาเสร็จเขาสามารถเข้าไปใช้ชีวิตในสังคมไปสามารถประกอบอาชีพได้นะครับก็เป็นเหมือนประชาชนปกตินะครับที่สามารถทำประโยชน์ให้ประเทศไทยได้ครับ
แต่กว่าที่น้องไมค์จะกลับมามีรอยยิ้มสวยงามเสียงที่ไพเราะและพูดได้ชัดเจนแบบนี้ต้องต่อสู้ทั้งร่างกายและจิตใจนับครั้งไม่ถ้วนค่ะจากการผ่าตัดครั้งแรกตั้งแต่วัย 3 เดือนเพื่อให้สามารถดูดนมได้ก่อนจะผ่าตัดซ่อมแซมเพดานในช่วงวัย 9 เดือนขึ้นไปเพื่อให้สามารถพูดได้โดยโรคนี้เด็กบางรายจะต้องผ่าตัดจมูกและใส่อุปกรณ์ปรับรูปจมูกและริมฝีปากรวมทั้งจัดฟันและใส่เพดานเทียมก่อนจะฝึกพูดให้ชัดโดยนักอรรถบำบัดเพื่อให้สื่อสารใกล้เคียงกับเด็กปกติมากที่สุด เรียกว่าผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุ 20 ปี ซึ่งความก้าวหน้าทางการแพทย์ช่วยให้เด็กๆปากแหว่งเพดานโหว่สามารถมีรอยยิ้มที่สวยงามได้
นะครับประเทศไทยในเรื่องเทคนิคการผ่าตัดเพื่อให้ปากแหว่งนะครับมีแผลเป็นน้อยนะครับเพดานโหว่ให้พูดชัดหรือการปลูกกระดูกประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นระดับต้นๆของประเทศนะครับใน อีกจุดหนึ่งก็คือเรามีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเรื่อง IT นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยเคปลิงก์นะครับหรือเอาข้อมูลมาแชร์ร่วมกันเพื่อที่จะให้เห็นข้อมูลที่เป็นภาพรวมของการดูแลผู้ป่วยใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนแล้วเราก็จะกระจายผู้ป่วยไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆที่ใกล้บ้านอาจจะผ่าตัดที่ใกล้บ้านนะครับฝึกพูดที่ใกล้บ้านจัดฟันที่ใกล้บ้าน
มันเหมือนในความฝันนะคะที่เราได้รับสิ่งนี้คือดีใจมากเราได้กลับมาใช้ชีวิตปกติเราสามารถพาลูกไปห้างไปสถานที่ต่างๆได้โดยไม่ต้องกังวลสายตาของผู้อื่นที่มองเรา
โรคปากแหว่งเพดานโหว่พบได้ประมาณ 1 ต่อ 700 ทารกแรกเกิดทั่วโลก และในภาคเหนือในเด็ก 1,000 คน จะมีเด็ก 1.5 คนที่ป่วยเป็นโรคนี้ค่ะ โดยปัจจุบันตรวจพบได้ตั้งแต่ในครรภ์และด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ โดยเฉพาะศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งสนับสนุนเงินทุน ค่ารักษา ค่าอุปกรณ์ และค่าเดินทาง เพื่อให้เด็กที่ยากไร้ใน 8 จังหวัดภาคเหนือ ได้เข้ารับการรักษาอย่างเท่าเทียม ให้เด็กกลุ่มนี้กลับมามีรอยยิ้มและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะรวิวรรณ สมรภูมิ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน